อาจารย์ดื่มน้ำเรียบร้อยแล้วครับมาถึงราศีกุมครับกุมนี่ยักษ์ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยราศีกุม โอเค
ราศีกุมไม่ใช่ยักษ์สิไปฟังยังไม่ได้สิราศีกุมเนี่ยสัญลักษณ์คนเทินหม้อ คนเทน้ำ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ยักษ์เทน้ำนะเป็นคนนะโอเค
ไม่ใช่ เป็นคนเทน้ำเป็นผู้ให้
อืม
ราศีเนี่ยผมจะบอกพี่โยให้เป็นราศีที่ว่า เกิดมาเพื่อเหนือกับเพื่อเหนือกับมนุษย์ธรรมชาติ
อ๋อ
เพราะอะไร พี่โยไปดูได้เลยประวัติศาสตร์เนี่ย เอดิสัน
ฮะ
คนที่คิดอะไรต่างๆให้กับโลกนี้มาจากราศีกุมทั้งนั้น
อ๋อ
เป็นราศีที่เหนือ เหนืออะไรเหนือกับมนุษย์ธรรมดาคืออะไรเกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติ
ให้กับ อืม
นี่เข้าใจตรงถ้าเข้าใจดีเอตรงนี้ก่อน
ฮะฮะ
เข้าใจหลักโครงสร้างก่อนว่า ถึงเทน้ำไงให้ผู้อื่น
อืมเท
คุณคิดเรื่องไฟมาให้ชาวบ้านเขาเนี่ย
ครับครับ
เนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นราศีที่ว่าอะไร ที่ว่า เอาแล้วครับ จะจะดีหรือไม่ดีราศีกุมนี้เพราะอะไรเพราะว่าอันดับหนึ่งเลยจะต้องดูอะไรดูเพราะอันดับแรกเลยในรอบเดือนพฤษภาผมว่าชีวิตชีวิตกูเป็นอย่างนี้ พระราหูตัวนี้
อืม ครับ
คือดาวเรือน ดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิด ดาวราศีเกิด พระราหูไม่ใช่ดาว พระราหูนี่คือเงา
ครับ
เวลาวันที่สิบสองเมษายน เวลา สิบห้าจุดศูนย์แปด น.
อืมอืม
พระราหูคือดาวเรือนเกิดดาวไอไอ คือตัวแทนเดือนเกิดตัวแทนลัคนาเกิด
ครับ
เป็นไงยกเข้าราศีเมษตรงนี้
อืม
พระราหูอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในเรือนอยู่ในเรือนคู่ธาตุ ชีวิตมีความอะไรอยู่ในต้นธาตุหวือหวา
อืม
ไวเร็วคล่อง ไม่อึดอัดไม่อึดยาก พระราหูอยู่ตรงนี้เขาเรียกตำแหน่งบุญสุรา ฤทธิเดชเยอะ
อืม
เหาะได้หายตัวได้เสกได้แปลงร่างได้
เหรอฮะ
อ่าถูกต้อง
โอ้โห
ฤทธิเดชเยอะ
ครับ
วันที่สิบเอวันที่สิบสองเนี่ยย้ายเข้ามาราศีเมษอยู่ในเรือนสารชาติจะได้ไปตัดระหว่างพระเขตโจโลเรื่องสีเหลืองเห็นไหม
อ่าอ่า
ไม่ค่อยดี
อ่า
คนอื่นเขาอ่านดีหมดนะครับ
อืม
แต่ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยดี
อืม
เพราะอะไร เพราะว่ามันคือจะไม่ใช่คำว่าไม่ค่อยดีเหตุผลของมันก็มีแค่เหตุผลเดียว คือไปอยู่ในเขตโจโลเลย
อืม
เท่านั้นเอง
ครับ
พินทเลิก
ฮะ
หมายถึงว่าไปอยู่ในเขตโจโลเจ้าชะตาก็จะโดนอะไร โดนคนคอยฉกฉวยคอยช่วงชิงคอยปล้นเอา
อืม
ถ้าไม่ระมัดระวังให้ดีเงินหายได้
ฮะ
เอ้ามันหายในกระเป๋าได้
อันนี้คือเราเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ
อถูกกระทำ
แต่ถ้าบาง
ก็ไปอยู่ในเขตโจโลไง
อ๋อ
ตัวเจ้าชะตาไปอยู่ในเขตโจโล
โจโร
ก็ต้องโดนปล้นโดนฉกฉวยโดนช่วงชิง
ครับ
หรือ ถ้าเกิดเจ้าชะตารู้เท่าทันคน
ครับ
พระราหูตัวนี้ไปอยู่ในระหว่างพระรหัสถูกต้องไหม
อืม
อยู่ในภพลาภะเปล่า
ครับ
แทนที่จะโดนปล้นไปไง ปล้นเสียเอง
อ่านี่ไง
อ่านี่วิธีการเห็นไหม
นี่ไง อ่า
นี่วิธีการ
ปล้นเขาก่อนที่จะให้เขามาปล้นเรา
ถูกต้อง
อ๋อ
นี่นี่นี่นะฮะระยะสิบห้าสิบห้าวันห้าสิบวันประมาณนี้
อ่า อ๋ออ๋อ
ทีเนี้ย เวลาคุณ ประมาณห้าสิบห้าวันสี่สิบห้าวันไอ้ห้าสิบห้าวันและห้าสิบวันเนี่ยจำไม่ได้แล้ว คุณจะอยู่สภาวะอย่างนี้ไป เวลาคุณพ้นปุ๊บ นี่ พระราหูยกเข้าลูกที่สองเห็นไหมเนี่ยสีขาวเปล่า
อ่า ขาวฮะ
สีขาวไหม
ขาว
ตัดระหว่างอังคารระหว่างระหว่างการงาน แล้วก็ไปอยู่ในเลิกอะไรพัฒโนเลิกเศรษฐี
อ๋อ อ๋อ
บอกคุณเลยวันที่เท่าไหร่ เนี่ยว่าคุณกำลังจะเป็นเศรษฐี
ครับ
อ่ะ บอกดีไหมพี่โย
บอกเลยฮะ
อ่าบอกเอาบอกเลยนะอ่าบอกเลยนะเออบอกเลยเนี่ยว่าคุณกำลังเป็นเศรษฐี
บอกเลยครับบอกเลย ฮะ จะไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่า
ค้างคากันนะฮะนะ
อ่า
อืม
ไม่ต้องขาดใจกัน
ไม่ต้องคาใจกันครับโอเค
วันที่เจ้าตากำลังจะเป็นวันวันที่เป็นวันเศรษฐี
อืม
สิบห้ามิถุนายน
สิบห้ามิถุนายนนะครับคุณแสวงคำใส ราศีกุมนะครับ
อ่า
คุณเตรียมตัวรวยได้เลยครับ
เป็นไม่ใช่รวยสิ
ฮะ
เลิกเศรษฐี
ก็อ๋อเป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐีไม่ใช่รวยคุณเข้าใจ
อ๋อไม่ใช่แค่รวย
เออคุณจะเข้าใจผิดนะ
อ๋อเศรษฐีเลย
คำว่าเศรษฐีกับรวยไม่เหมือนกันนะ
อืม
อ่ะคุณเป็นโยนคุณจะเข้าใจผิดนะคุณจบสถาปัตย์นะ
ฮะฮะฮะ ฮะฮะ
อ่า เออผมจบปเจ็ดนะพี่โยนะ คำว่ารวยกับเศรษฐีเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน
เศรษฐี อืม
คำว่ารวย คือคนรู้จักพอ
อืม
อย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นคนรวย
อืม
เพราะอะไรเพราะผมรู้จักพอ
ครับ
ผม เมียก็มีคนเดียวลูกก็มีคนเดียว
ครับ
นะทุกอย่างมีอย่างเดียวหมดผมรู้จักพอพี่โยถ้าผมมีเมียสองคนอย่างนี้รู้ว่ามันไม่รู้จักพอ
อืม
แล้วก็ เงินเนี่ยได้เดือนละหมื่นก็พอกินพอใช้เพราะใช้เงินไม่เกินวันละสามร้อย
อืม
พอดีแล้วชีวิต
ครับ ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารวย
อืม
แต่ถ้าเศรษฐีอีกเรื่องหนึ่ง
เศรษฐีอ๋อ
เศรษฐีมันซื้อของมันซื้อของมันเล่นอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะครับ
เข้าใจที่พูดผม
เข้าใจฮะเข้าใจ
มันซื้อ ซื้อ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 เอ่อซื้อเบนซ์มาขับเล่นของเศรษฐีหรือของเล่นเศรษฐีคุณจะของเล่นเศรษฐี
เข้าใจครับ
เพราะนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันคำว่ารวยกับเศรษฐี
อืม โอเค
อ่า
เข้าใจแล้วครับโอเค
นะฮะเพราะนั้นนี่เข้าอะไรเป็นเศรษฐี
อืม
เป็นคนอะไร มีความมั่งมีกว่าคนรวย
โอ้
นี่นะฮะ
ครับ
ดีไหมชีวิต ดีมาก
ดี อืม
แต่ที่บ้านมีใครเข้ามา มีพระเสาร์เข้ามา
อืมนี่
พระเสาร์เข้ามาปุ๊บก็ ทายได้สองอย่าง
อืม
จะทายแบบเสียหรือจะทายแบบดีก็ได้ทั้งนั้นแล้วแต่ที่จะทาย
อืม
เอาแบบดีก่อนไหม
เอาแบบดีฮะ <coughs>
ณละสุริยะเรื่องรังสีโซละคือพระเสาร์ โซละชีวะมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด ทับลัคนาเขาเรียกว่าองค์เก
อืม
แต่ถ้าคุณจะอ่านแบบอุดมเกณฑ์อ่านได้อีกแบบก็คือว่า ในนละมีลักเนาพุธศุกร์เสาร์อีกครูอยู่พร้อมหน้า
อืม
เป็นหนึ่งเป็นสามเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสิบเอ็ดตามตำรา
ฮะ
ท่านจัดว่าเป็นเกณฑ์อุดม
อืม
จะประเสริฐ เลิศกว่าบรรดาญาติ
ฮะ
อ่าจำไม่ได้แล้วเงินแล้ว นี่ก็คือเป็นอะไร ก็คือว่าราศีนละราศีกุมตัวนี้
ฮะ
พระเสาร์มามาทับ
ครับ
ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์
อืม
แต่เสาทับลักเนี่ยต้องฟังกรอีกกรหนึ่งให้คุณคิดเองว่าเรื่องมันดีหรือไม่ดี
อ่ะ
เสาทับลักดังคุณเขาแท่งทับสดับคอน
อืม
ถึงรอบใครก่อนไม่ผ่อนปลน
อืม
เข้าใจความหมายไหม
อืม ไม่ฮะ
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจคือหมายถึงว่าดาวเสาร์ทับคุณเนี่ยมันเสือกมากับเสาร์ทับคุณ
ฮะ
ทับที่บ้านคุณทับคุณ
ฮะ
มันไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นใคร
อืม
ถึงเวลา ทับก่อนเลย
ครับ
อ้าวนี่เข้าใจยัง
อ๋อ
ถึงเวลาไอ้ไอ้ทับเสาทับลักดังคุณเขาแท่งทับ สดับคอน ถึงรอบใครก่อนไม่ผ่อนปลน
อืม
เวลาถึงรอบคุณก็โดนทับ
อืม
ไม่มีคำว่าผ่อนกัน
ฮะ
นี่เนี่ยเข้าใจอย่างนี้
อืม
อย่างนี้
ครับ
อ่าลักษณะอย่างนี้นะ
ฮะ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 
เลยเวลาเสาทับก็ทำให้ละเอียดรอบคอบขึ้นอะไรขึ้น
อืม
แต่เนื่องเสาเนี่ยมาจากเรืองวินาศ
อืม ครับ
นะเสาราเก่าโทษทุกแถลงเสาเกาะอย่าแคงเก่าเศร้า เกาะหลังยังส่งเสียงส่องแสงงานา จุ่มแจ้งระบากเจ้าจุ่มแจ้งจำจวง จำไม่ได้ลืมหมดแล้วนี่ ท่องไปงั้นแหละนะครับ
ฮะ
นี่ก็คือไปถึงอะไรทับเนี่ยดาวเสาร์ทับก็ไม่ดีถ้าอยู่ข้างหลังจะดีกว่าความหมายในทำนองนั้น
อ่า
อยู่ข้างหลังจะส่องแสงไง
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
เวลาทับมันส่องแสงไม่ได้ความหมาย
ครับ
นี่ลักษณะนี้
เอาถ้าสมมติเอาอย่างนี้คือทับ
อ่าทับ
แล้วไปอยู่ข้างหลังนี่แปลว่าอยู่
ข้างหลังก็อยู่ข้างหลังก็นี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังหลังลัคนาอยู่นี่
อ๋ออยู่หลังนี่หลังบ้านอ๋อ
หลังบ้านไงอยู่หลังบ้าน อยู่ข้างหลังก็ จะเอ อะไรอย่างนี้เข้าใจไหม
ฮะ
นี่
อืม
นะ อ่าอ่ะอันนี้นะฮะไอ้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับลัคนาราศีกุมดาวการเงินเป็นไงครับ ดาวการเงินนี้ตั้งแต่สิบสามเมษายนเป็นต้นไปนี่เป็นเกษตรมั่นคงเข้มแข็งยั่งยืนคงทนถาวร
อืม
แต่เนื่องด้วยดาวพระรหัสตัวนี้เป็นอะไร เป็นโลกาวินาศทางกาลโยค แสดงว่า มีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าพระรหัสเป็นเป็นเป็นโลกาก็เงินคุณอาจจะโดนจองจำถูกกักขังถูกนงเหนี่ยวถูกกำจัดพื้นที่ก็ได้
ฮะฮะ
นี่ลักษณะอย่างนั้น
อ๋อ
นะอันนี้หรือบอกไปพระเสาร์ทับลักษณ์เกิดเครียดวิตกกังวลด้วย
อืม
คิดมากด้วยอะไรด้วยหรือบอกไปเสาร์เดี๋ยวนี้คิดมากเครียดวิตกกังวล
อืม เครียดนะเครียด ครับ อืม
เหมือนถูกกำจัดพื้นที่
อ่า
นะครับเสาร์ทับลักษณ์เหมือนถูกกำจัดพื้นที่
ครับ
แล้วก็การเงินนี่เป็นไง การเงินก็ หลังจากวันที่สิบเจ็ดเมษายนสิบเจ็ดพฤษภาคมดาว อังคารดาวการงานเนี่ยยกเข้าการเงินทับพฤหัส
อืม
ก็จะไปได้เงินจากการงานการงานทำให้ได้เงิน ให้ได้เงินแบบไงได้การบริหารมาด้วยได้มาพร้อมกันเลยสองอย่าง
อืม
คือได้เงินมาบริหารนี้ก็ได้
อ๋อ
นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะนั้นนี่เจ้าตานี่เรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่ หลังจากสิบเจ็ดพฤษภาไปแล้วดีมากไหมดีมากในเรื่องเกี่ยวกับเงินกับงานมาพร้อมกันเลย
ดี ครับ
นี่นะครับเงินกับงานมาพร้อมกันเลย
อืม
สาธุ
อืม
<laughs> ก็พวกนี้เขารู้หมดแหละว่าราศีอะไรอะ แล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินนะฮะเรื่องคู่
อืม
เรื่องคู่เนี่ยธรรมดาดีมากไหมดีมากเป็นอุดมีความสูงส่งหลังจากวันที่สิบหก หลังจากที่สิบห้าพฤษภาคมไปแล้วเนี่ย หกโมงห้าสิบเอ็ดนาที ดาวคู่เนี่ยเป็นไงอยู่เข้าเรือนจันทร์ดับ
อืม
อยู่ในภพอะไรภพพันพันธุด้วย
ครับ
เรื่องเอกสารสัญญาคำพูดคำจาความคิดเป็นไงเนี่ยพักพักไหมพักแล้วดับไหม
พัก ดับ
ปากเสียปากหมา นี่ นี่
แหม
เออ
เอ๊ะเมื่อกี้เอ๊ะเรื่องเรื่องเรื่องอื่นดีนะฮะ
เออ
แต่เรื่องคู่โน
เรื่องคู่ไม่ดีดับ
โอ้
มีเสียหายเรื่องคู่
เสียหาย
เสียหายเรื่องคู่เรื่องเดียว
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ต้องไงคู่ต้องอยู่ไอ้พูดจาอะไรอะไรให้มัน ก็มันก็มันอยู่จันดับแล้วอยู่กับดาวพุธลำพักด้วยนี่อยู่เราคิดเอาเองนะ
ครับ
ปากนี่มันปากกวนไหมปากนี่มัน ครับ
คือคือถ้าอะไรถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยบางที
ไม่ใช่ปากหมานะ
อ่ะบางที
ถ้าเกิดมันเป็นโดนพิษคุดเนี่ยเป็นโดนพิษไอ้สุนัขเนี่ยปากหมา ไอ้ปากตัวเนี้ยโดนอะไรวะพูดแล้วโดนอะไรโดนโดนคดีความด้วย
โอ้โห
นี่พอเราพูดแล้วโดนคดีความด้วย
หรือจริงๆคือพูดดีแต่เขาแปลความเป็นอย่างอื่น
ก็เขาพูดแล้วเสียหาย
ได้ไหม คือพูดอะไรก็ไม่
พูดแล้วก็ไม่ดี
อย่าพูดดีกว่า
ไม่ความคำพูดกับความคิดเสียหาย เพราะฉะนั้นนี่ต้อง
อืม
ต้องไม่ต้องไม่ใช้คำพูดกับไม่ใช้ความคิดแล้วถามทำยังไง
อ่า
ก็ดูก็อยู่ในห้องเฉยๆดู Netflix ไป
อ่ะโอเค
นี่
อ่าอาจารย์บอกวิธีแล้วนะฮะ
อ่า นะครับอันนี้นะฮะเรื่องคู่ไม่ดีนะ
ฮะ
เรื่องการเงินดีการงานดี
อืม
เรื่องตัวเอง ก็จะมีศัตรูอ่ะแต่มีมีศัตรูแต่ว่ามองไม่เห็นอ่ะใช้คำพูดนี้แล้วกัน
มีศัตรูที่มองไม่เห็นครับ
มีศัตรูมองไม่เห็นอ่ะ
ครับ
อันนี้
ก็อาจจะแอบอิจฉาอยู่ริษยาอะไรก็แล้วครับ
อ่า อ่าก็นั่นแหละอิจฉาริษยาอะไรต่างๆตัวนี้ลักษณะนั้นนะครับอันนี้
ครับครับ ครับผม
อ่ะ
อ่า
ราศีกุมนะ
อ่าราศีกุมครับ
อ่ะ